สบายดีและสวัสดีวันนะพ่อแม่พี่น้องหมู่สุขสุขคนอีกตืมเส้นเก่าเส้นเคยเนาะ ก็หลังจากที่ห่างหายเนาะจากการอัปเดตเฮือนให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องไป อ่าหลายเติบเนาะดนเติบมื้อนี้ก็สิกลับมาอัปเดตให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเติมเนาะว่าเฮือนของเฮาตอนนี้นี่ ไปฮอดไสละ เนาะ <laughs> อ้าวมาแม่ <laughs> พอดีขี่รถมาแล้วทุกคนเห็นเฮาเจ้ากล่องท้ายคลิปอยู่แล้ว บ่กล้ามา <laughs> จอดอยู่หั่นล่ะจนได้บอกมาก็จึงไปเนาะ เนาะ นี่ทุกคน เฮือนของเฮาตอนนี้ก็อ่าเริ่มสิเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วเนาะ นี่บอนท้ายมันอ่าบ่ค่อยสิ เห็น อันนั้นพอปานใดเนาะ เห็นเด้บางมุมบางมุมก็บ่เห็นนี่ เนาะ คือตอนนี้ก็เริ่มแล้วทุกคนนะเริ่ม อ่าสิขึ้นโครงหลังคาแล้ว เอาไม้เอานั่นขึ้นแล้วแล้วก็แล้วตอนนี้เนาะแล้วโครงไม้นี่ก็น่าจะเริ่มมุงได้แล้วนะ ถ่ายให้เบิ่ง เบิดทุกทางเนาะ <laughs> ทั้งข้าง นี่ นะ ยังทั้งนี้อ่าไม้นี่ยังขึ้นบ่ครบเท่าเนาะแต่ก็เอาขึ้นได้แล้วบางส่วนทุกคน นะ นะ ทั้งหน้านี่ค่อนข้างจะ แล้วเกือบหมดแล้วเนาะเอาไม้ใส่นี่นะ มัน บ่เห็นดีนะทุกคน ต้องได้อยู่ไกลๆแบบนี้ถ่ายจึงสิเห็นเป็นรูปเป็นห้างเป็นโค้งหลังคานะ นะ นี่ นะ นี่ นะไม้มันยังเอาขึ้นหมดแล้วทุกคน ยังอีกด่านนะ <laughs> ถ่ายให้เห็นทุกด่านนะเนาะ
นั่นลูกเจ้าก็ได้กินคือแล้วนั่นกินอย่างอื่นได้เหอะ
นี่ ทางนี้ก็เอาขึ้นหมดละใหม่นะ นี่ เนาะ เอาขึ้นเรียบร้อยหมดแล้วเนาะยังรอถ่าใช้ข่าวประมาณมื้ออื่น น่าจะได้ใช้เนาะ ตอนนี้ก็ช่วงแรงๆเนาะนะ นางดิ้วก็แล่นไปแล่นมาทุกคนอยากเข้ากล่องเห็นกล่องไปใส่ก็แล่นไปเข้า นี่เนาะทางนี้
เออสบาย
อีแม่ กำลังป้อนเข่าอีนางบายดีเดี๋ยวนะ
สบายดีพอเด้อ
สบายดีแม่
สบายดีพอเด้อ
ทุทุ
เฮ็ดแบบนี้
<laughs> ตอนนี้ก็ได้ปีปลายเนาะกำลังกินข้าวทุกคนนี่ ของกินนางเพิ่นกะนี่เนาะ เป็น
แกงผัก
แกงผักอ่า เดี๋ยวนี้นี่เริ่มกินข้าวเม็ดคือผู้ใหญ่แล้วทุกคนบ่ได้ต้มข้าวต้มน้ำแล้วเออสบายดีเนาะ โอ้คำหูแท้
เอาขึ้น
เดี๋ยวสิว่าทุกคนเนาะขึ้นไปอ่าเบิ่งทางเทิงพุ่น นำกันเนาะ เขาเจ้ากะ อ่า โดนๆสิได้ขึ้นไปเทื่อนึงกะสิท้ายให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันแล้วเนาะคือเขาเจ้าเริ่มมาเฮ็ดหลังคานี่กะตอนนี้เป็นมือที่สองเนาะหลังจากที่ว่าเฮาพักให้คานให้นั่นมันอยู่ตัวไปกะอ่ะอันนี้เป็นมือที่สอง ที่เพิ่นเริ่มกลับมาเฮ็ดนะทุกคน อ่าโตขึ้นนี่ก็ สั่นขนาดนั้นทุกคน เฮือนของเฮาเนาะก็หลังจากที่ว่าตีโครงหลังคานี่ก็เริ่ม อ่ะเบิ้งเป็นหูปเป็นหางมันได้แล้วนะน้อยหนึ่ง อ่า นี่เออ เนาะ หมดไหม้ไปหลายเติบเนาะทุกคน คือ ขนาดว่าอันนี้นะ เฉพาะอันที่เห็นอยู่นี่เนาะยังบ่ทันได้ใส่แล้วหมดเถื่อ หมดไปเกือบเกือบสามคิวละ เนาะ สามคิวสมควร แล้วก็ ใส่ข่าวใส่มันยังมันเติมนี่ก็น่าจะมีอยู่เนาะประมาณสี่คิวห้าคิวเป็นอย่างต่ำ นี่ นะ อันนี้คือ ทางด้านหลังนะทุกคน นี่ นะ สิเลือบใหม่ ก็สร้างเพิ่นไซก็ บ่ฮู้ว่าทีว่าหางเนาะแต่ว่าซ้ำนี่นี่เพิ่นว่าอ่ะ พอดีแม่นงามแล้วเพิ่นว่าเนาะประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ เซน เนาะ ไม้ความหางของสียัวแต่ละอันนี่นะ เนาะ กะเริ่มอ่ะ เบิ่งคือสิเป็นรูปเป็นหางเฮือนขึ้นมาแล้วเนาะทุกคนเนาะ หลังจากที่ว่าเอ่อเพิ่นเฮ็ดหลังคาเฮ็ดโครงหลังคาแบบนี้ก็ได้เนาะ นี่ นะ เดี๋ยวสิพาย่างเลาะอ้อมทุกคน เฮือนของเฮาเนาะมันสิมีอ่า สองมุก บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิเอิ้นแนวใดเป็นหลังคากุ๊บนะทุกคน นะ คือสีด่านนี่เป็นคือกุ๊บอันใหญ่น่ะหลังคากุ๊บนะ แล้วก็มันสิมีอ่าตัวนี้ นะ บ้านเฮานี่เขาเจ้าเอิ้นมุกบ่มุกน้อยเนาะประมาณสองอัน อยู่นี่อันนึงนี่มานี่แล้วก็อยู่ตัวพุ่นนี้กันนึงนะอยู่พุ่นนี้กันนึง
มันก็กินข้าวมันจะกินมะพร้าวนะมันไม่มามันแด
อ่ะ นี่ เนาะ
ข้าวไม่เยอะ
แล้วก็อันนี้นี่สิเป็นบอนอ่าคล้ายๆกับกันสาดแหละโต เสาตัวที่เห็นอยู่นี่นะแต่ว่าตัวนี้นี่ยังบ่ทันได้เฮ็ดเทื่อเนาะสิเอาหลังคาใหญ่พวกนี้ก่อน นี่ อ่ะเริ่มเป็นรูปเป็นหางขึ้นมาแล้วทุกคน น้อยหนึ่งเนาะ ความฝันไกลๆสิเป็นจริงละเนาะ ตัดหลังคาตัวนี้แล้วก็สบายใจแล้วเนาะเฮาก็ได้ อ่า นี่ เดี๋ยวสิเลียบไปจนมันทั่วนี่แหละทุกคน มา นี่ อันนี้นี่เป็นมุกน้อยตัวนึงเนาะ อ่าแล้วก็อยู่พุ่นนี่อีกตัวนึง สร้างเพิ่นก็หากะ อ่าเซาเวียกตอนที่ เอ่อเฮาอันนั้นตะกี้นี่เนาะ นี่ทุกคน อ่าเนาะ บอนที่เฮาอยู่นี่ก็คือเป็นมุกอันนึง นี่เนาะ นี่ แล้วก็อยู่พุ่นนี่ สร้างมันกำลังตีโค้งไม้ใส่หันตัวนั้นเป็นอีกมุกหนึ่ง มันสิมีสั้นทำอิฐเนาะนี่เห็นไม้ไปนี่แล้วก็อีกสั้นหนึ่งเป็นมุกของมัน อ่า นะ อ่า บู๊ว่าสิท้ายนะได้ก็บรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เห็น ทุกแจทุกมุมคือจังที่ตาเฮาเห็นนะ นะ นี่ กะ ฝั่งนี้นี่ยังบ่ทันได้ใส่ไม้ยังบ่ทันได้ขึ้นไม้แล้วเบิดเถอะเนาะ อ่ะ ขึ้นแล้วบางส่วน นี่ตอนนี้ก็คือเป็นอีกมุกหนึ่งเนาะ อ่า แต่ว่าตัวนี้นี่มันสิลวดเข้ากับทางอ่ะ หลังคาใหญ่เลยมันสิลวดเข้ากับหลังคาเฮือนใหญ่เลย นี่ นะ มันสิเอ่อมานี่แล้วก็ ไปนี่แล้วก็มานี่เติมหั่นนะเนาะ นี่ เนาะ นี่เนาะ มื้ออื่นสร้างมันก็น่าจะเอาไม้มาขึ้นซ้ำตัวนี้ก็ น่าจะสำเร็จเนาะแล้วก็เริ่มสิใส่ข่าวใส่นั่นไป แล้วก็แล้วข่าวตัวนี้ก็น่าจะได้อ่ะลำเลียงเนาะ เป็นกระเบื้องหรือว่ามันยังนี่แหละมามุงกะ เกียมรอลุ้นรอติดตามเนาะกันเนาะทุกคนเนาะว่าเฮือนของเฮานี่หลังคามันสิออกมา แนวใดเนาะ อ่า กะ ประมาณนี้เนาะกะ <laughs> ช่วงที่ผ่านๆมาก็เฮาก็มีแต่อ่าอยู่กับหอกับเพื่อนนี่ล่ะบ่ได้ออกไปไสก็มีบรรดาพ่อแม่พี่น้องเนาะหลายๆคนก็เข้ามาให้กำลังอกกำลังใจก็อยากให้เฮือนของเฮานี่ แล้วไวๆเนาะก็ เวลาที่ว่าเข้าไปอ่านคอมเมนต์ของบรรดาพ่อแม่พี่น้องแล้วก็อ่ามีความสุขเนาะที่ว่าหลายๆคนนี่อ่าได้ให้การสนับสนุนเฮา อ่า คอยเข้ามาเบิ่งคลิปให้กำลังอกกำลังใจเฮาก็โอ้เท่าสุดเลยเนาะความดีอกดีใจนะทุกคนก็ต้องขอขอบอกขอบใจเนาะบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนที่ว่าอ่ายังอดอยู่นำกันถึงแม้ว่าช่วงนี้นี่คลิปมันอาจสิอ่ามีแต่แนวเก่าๆแนวเดิมๆเฮือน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 ก็ตามเนาะแต่ว่าอ่าทุกคนก็คือยังอยู่นำกันแล้วก็ยังสนับสนุนกันก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆเนาะไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะรอถ่ายเฮือนหลังนี้แล้วก็ แนวใดก็ค่อยว่ากันต่อเนาะทุกคนว่าช่องของเฮาในคลิปมันสิไปในแนวทางใดเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สบายดีบ๊ายบาย